เมื่อช่วงเช้าวันที่ 16 มีนาคม พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ เดินทางโดยเครื่องบินจากท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมือง ไปตรวจราชการที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดแพร่ ทันทีที่ถึงจังหวัดเชียงรายได้นั่งรถยนต์โตโยต้าอัลพาร์ดทะเบียนกไก่คควาย 4 เชียงราย ไปสักการะอนุสาวรีย์พ่อขุนเม็งรายมหาราช ท่ามกลางประชาชนมารอต้อนรับและถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ส่วนเด็กๆที่มาต้อนรับรุมสวมกอดนายก โดยนายกกล่าวขอบคุณในน้ำใจไมตรี พร้อมยืนยันถึงจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ยังไงก็ยังเป็นลุงตู่คนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นนายกมีภารกิจไปติดตามความคืบหน้าการดูแลผู้สูงอายุที่มหาวิทยาลัยวัยที่ 3 นครเชียงราย และเป็นสักขีพยานมอบหนังสือแสดงสิทธิ์โครงการป่าชุมชนให้แก่ผู้แทนป่าชุมชนที่ศาลากลางจังหวัด และเป็นประธานเปิดสะพานข้ามแม่น้ำกก ก่อนที่ช่วงบ่ายจะเดินทางไปตรวจราชการที่จังหวัดแพร่
ลุงตู่ นี่ครับ หัวหน้าเป็นปู่ตู่แล้ว น่ารักทุกคน ขอบคุณเจ้า ตู่แมน คืออะไรตู่แมน แมนคือผู้ชาย เข้มแข็งไหม Strong Stronger Together เขาบอกลุงตู่แมน
อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Dailynews Live_TH
อย่าลืมกด subscribe กันเยอะๆนะครับ เย้